บ้านตั๊กบริบูรณ์ เลิกแล้วหอบลูกหายตัวออกนอกประเทศแหมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่หลายคนติดตามอย่างมากค่ะ ครอบครัวตั๊กบริบูรณ์ที่ออกมาเล่าเรื่องลับภรรยาเคยหอบลูกหนีกลับมาเลเซีย โดยเจ้าตัวเล่าว่าเรื่องแต่งงานเนี่ยมันถึงวัยด้วยแม้ว่า แต่ก่อนเนี่ยบอกว่าจะไม่แต่งเพราะว่าเราเองมาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ ไม่มีคุณพ่อก็เลยกลัวว่าถ้าเราเองจะมีครอบครัวเราอาจจะหย่าร้างก็ได้ พูดง่ายๆเลยคือการหย่าร้างกลัวว่าถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยจะอายคนอื่นเขารอให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยแต่ง เราเองก็มั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะมาเป็นแม่ของบุตรเราได้ สิ่งที่ทำให้มั่นใจเลยคือตัวเขาไม่เคยมาหึงหวง ไม่เคยตาม ต่อให้เราจะกลับบ้านดึกแค่ไหนก็ไม่เคยโทรตาม ถ้ากลับเช้าก็จะมีงอนนิดนึง เขาก็ไม่เคยเช็คโทรศัพท์หรือโทรตาม ถามว่ามีแฟนแล้วกี่คน ถ้าแฟนจริงๆก็ประมาณสี่คน หลังแต่งงานเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็ไม่ดี แรกๆตอนที่ยังไม่แต่งงานทุกอย่างมันสวยหรู แต่พอมีบุตรความรักมันจะเริ่มเปลี่ยนไป เอลซี่เองเนี่ยก็ได้มาขอว่าในชีวิตนี้ขอมีบุตรได้ไหม และจะไม่ขอเรื่องอื่น เราเองก็กลัว ถ้าเกิดจะมีบุตรก็กลัวที่จะหย่าร้างกับภรรยา ก็เดาชีวิตคู่ไม่ออกว่าจะไปทางไหน มองว่ามันยากแต่ไม่ออกสักที ก็งอนกันไปบ่อยครั้ง มีปากเสียงกันบ่อย เรื่องที่มีปากเสียงกันบ่อยที่สุดก็คือเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องหยุมหยิมจุกจิกมาก เพราะว่าเอลซี่เองเนี่ยเป็นคนที่เป๊ะในเรื่องของความสะอาด ก่อนจะเข้าบ้านก็ต้องถอดเสื้อผ้าแยกพวกเสื้อผ้า แยกกางเกงลงตะกร้า เข้าห้องน้ำเช็ดก่อนจะออกมา เพื่อให้มันสะอาด ซึ่งเขาเป็นคนอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ก่อนแต่งงาน มีครั้งหนึ่งน่ะตนพลั้นปากบอกเลิกภรรยาไป เพราะมันสะสมเริ่มขึ้นเรื่อยๆ จากปัญหาเล็กๆกลายเป็นก้อนใหญ่ แต่เราเองก็อาจจะผิดนะ ใจร้อน ซึ่งปกติเวลาที่เราปากเสียงกัน แบบมีปากเสียงกัน ถ้าเราใจร้อนภรรยาจะเบาลง แต่ถ้าครั้งนี้เนี่ยเขากลับร้อนตามเรา ซึ่งเราเองก็ช็อก ไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้ ตอนนั้นเลิกเลยนะ มีบุตรด้วยแล้ว เรียกทนายมาเซ็น แบ่งกันรับผิดชอบ แบ่งกันเรียบร้อย ภรรยาก็พาบุตรกลับมาเล แต่สุดท้ายเรากลับมาบ้าน ก็รู้สึกเหงา เพราะแต่ก่อนเนี่ยเคยมีภรรยาและบุตร มีแบบนี้คือสองอาทิตย์ ออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คนแต่มันก็ไม่สุด ชีวิตที่สุดจริงๆคือการมีบุตร มีครอบครัว ชีวิตมันดีโดยที่มีคนเหล่านี้มาเติมเต็ม ก็เลยกลับมาคุยกันใหม่ ปรับความเข้าใจ สิ่งที่อยู่ก็คือรักกัน อะไรยอมได้ก็ยอมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณตั๊กออกมาเปิดเผยค่ะ